ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานี ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานี ก่อนท่านจะลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ รถซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกแปด เดินทางมาส่งผู้โดยสารจากสถานีกันตังปลายทางสถานีกรุงเทพ สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Attention, this is Surat Thani Station. This is Surat Thani Station. Would you please to check your belongings before leaving the train? The train stop platform number one. It Rapid Train number one six eight from Katang to Bangkok. Departure from Surat Thani at five or eight P M. Passenger traveling by this train, please change platform number one. Thank you.